เข้าเรื่องเลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับเป็นโรคไมเกรนมานานหรือยัง
20 ปีแล้วค่ะ
20 ปี
จ้ะ
มีลูกยัง
มีแล้วค่ะลูกโตหมดแล้วค่ะ
ลูกโตหมดแล้ว
จ้ะ
นะครับอาชีพอะไรฮะ
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้าน
จ้ะ
คิดมากนะฮะอย่าคิดมากนะครับระยะเวลาเกือบ20 ปีแล้วใช้นมผง GTF นี่ระยะเวลาการใช้ยานานหรือยัง
ได้เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง
ค่ะรู้จักกับอินิจี้นี่แหละรู้จัก92เนี่ยค่ะถึงได้ทาน
เลอโอ้โหปรบมือหน่อยเนี่ยเขาฟังจากคลื่นวิทยุ
คุณอลงกรณ์ใช่ไหมคะ
ครับใส่แว่นเดี๋ยวนี้ผมไม่ใส่แว่น
จ้า
อารมณ์กรก็ใส่แว่น
จ้าจ้า จ้า
นะฮะ
รู้จักจากอลงกรณ์จ้า
ฟังจาก Energy นะครับแล้วไปใช้นี่ระยะเวลาของ1 เดือนที่ใช้มานี่ผลตอบรับเป็นไงบ้าง
ใช้หมด ครึ่งซองกล่องขนาดนี้ค่ะ
ครึ่งกล่อง
กล่องนี้ค่ะ
อ๋อกล่องเนี้ย
จ้าจ้า
ไอ้นี่เขาเรียกห่อ
ห่อจ้ะกล่องใหญ่
โอ้เนี้ย โอ้
นี่แหละ
กล่องนี้
จ้าจ้า
15 ซอง
15 ซอง
เดือนหนึ่งใช้15 ซอง
ไม่ค่ะครึ่งหนึ่งค่ะครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน15 ซอง
จ้า
ทานวันละเท่าไหร่
ทานวันละครั้งค่ะ
ทานวันละครั้ง
จ้า ครั้งละหนึ่งซอง
ครั้งละหนึ่งซอง
15 วัน
นึกว่า15 ซองครั้งเดียวนะเนี่ย
ไม่
นะพอใจไหม
พอใจค่ะ
คิดว่าจะทานต่อไหม
ทานค่ะ
คิดว่าตัวเองหายยัง
หายแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ทานยาหมอเลยค่ะ
อย่าเพิ่งไปทิ้งยาหมอนะ
ยาหมอไม่ทานเลยค่ะ
อย่าเพิ่งไปทิ้งเก็บไปคืนเขา ไม่ให้ทิ้งแบบนั้นให้เก็บไปคืนเขาเผื่อคนอื่นเขาได้ใช้
จ้า
แล้วคิดว่าที่เราใช้นี่เราอยากจะแนะนำคนอื่นต่อไหม
อยากค่ะ เพราะว่าส่วนตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้เป็นเบาหวานนะเป็นไมเกรนปวดมากๆค่ะวันที่ปวดเนี่ยโทรหาคุณอลงกรณ์บอกว่าอลงกรณ์เอา
ฮะ ไมเกรน ครับ
นมมาส่งพี่หน่อยพี่ปวดมาก พี่บอกอย่างนี้นะคุณอลงกรณ์เอานมไปส่ง
อ๋อ ฮะ
แล้วพี่ก็รีบชงทานมาได้15 ซองก็เลยต่อหาคุณสำรวยคุณสำรวยนมพี่หมดแล้วนะเอานมมาส่งพี่หน่อย เดี๋ยวนี้พี่ก็ยังทานอยู่
อ๋อ นี่เป็นผู้หญิงที่นมหมด
พี่ก็ทานทุกวันทุกวันแต่มันดีขึ้นยาหมอนี่ไม่ทานเลยนะคะ
คุ้มไหมฮะกับการลงทุนแค่ไม่กี่ซองเนี่ย
คุ้มค่ะ
ลงทุนไปเท่าไหร่ตอนนั้น
ลงทุนไปกล่องหนึ่งแล้วก็ทานไป15
เท่า
ซองต่อ 15 วันมันเห็นผล
15 ซอง
จ้า15 วันเห็นผลไม่ทานยาไมเกรนยาไมเกรน ผลไหมคุณสำรวยดูอันนั้นพี่ห่อขนาดนี้เหรอห่อขนาด
โอ้โห
ไมเกรนไม่ได้เป็นเบาหวานแต่ไมเกรนหายแน่นอนค่ะ
ไปบอกต่อคนอื่นนะ
บอกแล้วค่ะ
ฮะบอกต่อให้เขาได้มาใช้
อีกเรื่องหนึ่งนอนไม่หลับแล้วเดี๋ยวนี้หลับลึกค่ะ
นอนไม่หลับ หลับลึก
ค่ะ หลับ
ลงไปรับในสั่งเลยนะ เอาก็หลับลึกเนาะไอผมก็เข้าใจอย่างนั้นอ่ะ
แต่ก่อนนอนไม่หลับไงเดี๋ยวนี้นอนหลับสบาย
อ๋อ ก็พูดให้รายละเอียดหน่อย
จ้าหลับลึกๆแต่ก่อนตี
อ๋อครับครับ
2มันจะลุกใช่ไหมเดี๋ยวนี้หลับถึง6
ฮะ
โมงเช้า
โอ้โห
ก็คุณเปิดสถานีฉันก็ลุก เป็นนาฬิกาปลุก
ระวังจะหลับไม่ตื่นนะพี่นะ อ่ะก็ต้องขอบคุณคุณพี่อังคณากลุ่มเจ้าหอมากๆนะครับ อ่า ฮะจาก GTF นะฮะโอเคนะครับ
จ้า
ครับผมเห็นไหมหลับสลึกจ้ะ เนาะ